สวัสดีครับ เรื่องที่ผมจะเล่าให้กับทุกคนได้รับฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวที่ส่งมาจากท่านผู้ฟังคนหนึ่งครับ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวของเขาเอง ผมขอสมมุติชื่อเขาว่า คุณเอกก็แล้วกันนะครับ เรื่องนี้ มันเกิดขึ้นที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ในจังหวัดนครปฐม เรื่องราวจะเป็นยังไง มันจะหลอนขนาดไหน เราไปติดตามรับฟังรับชมพร้อมๆกันนะครับ และผมขอให้ทุกคน ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมเรื่องนี้กันให้ดีๆนะครับ คุณเอก ได้ส่งเรื่องมาให้ผมเล่าว่า เมื่อปีพ.ศ. 2561 ครับ ตัวของคุณเอกเนี่ยก็ได้เดินทางไปเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรี กับเพื่อนอีก5คน เดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์ครับ ตอนที่อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี ก็เที่ยวกันอย่างสนุกสนาน แต่พอวันเดินทางกลับครับ ตัวของคุณเอกเอง ดันมีธุระที่จังหวัดนครปฐม เขาก็เลยขอแยกตัวกับกลุ่ม พอมาถึงที่จังหวัดนครปฐมนะครับ ตอนนั้นเวลาประมาณ6 โมงใกล้ๆจะทุ่มแล้วล่ะครับ และเป็นช่วงที่ จังหวัดนี้นะครับน่าจะเป็นช่วงที่มีการรับปริญญาพอดี โรงแรมต่างๆที่นั่นน่ะถูกจองกันเต็มครับ ตัวของคุณเอกเอง ก็เดินเข้าโรงแรมนั้นโรงแรมนี้แต่ไม่มีห้องว่างเลยครับ เขาก็เลยตัดสินใจ เข้าไปที่โรงแรมเก่าแห่งหนึ่ง ก็เลยไปถามที่เคาน์เตอร์ว่ามีห้องว่างไหม คำตอบก็คือมีว่างเพียงหนึ่งห้องครับ ลักษณะของโรงแรมนี้ก็คือ เป็นโรงแรมเก่า ชั้นเดียว ค่อนข้างจะอยู่ในซอยลึกครับ แต่อยู่ในตัวเมืองนครปฐมเลยนะครับ ผมก็บอกพิกัดไปแค่นี้นะครับ อีกอย่างหนึ่ง ผมคิดว่า โรงแรมนี้นะครับคุณเอกเล่าว่า เป็นโรงแรมรายวัน ราคาค่าเช่าในคืนนั้นก็คืนละ450 บาทครับ พอคุณเอกเข้าไปติดต่อขอเช่าห้องนะครับพนักงานก็บอกว่า มันมีว่างแค่หนึ่งห้องเขาก็เลยตัดสินใจครับที่จะพักในห้องนี้ พอตัดสินใจแล้วพนักงานก็ยื่นกุญแจให้ แต่แปลกนะครับ พนักงานก็บอกเขาว่า ให้ตัวของคุณเอกนะครับเดินไปที่ห้องนี้เลย พนักงานไม่ขอไปส่ง คุณเอกก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ ก็เลยหยิบกุญแจแล้วเดินไปที่ห้องนี้ครับ พอไปถึงหน้าห้องปรากฏว่าเลขหน้าห้องก็คือ ห้อง 215 ตอนนั้นเขาก็ยังไม่คิดอะไรครับ เวลาก็ใกล้2 ทุ่มแล้วล่ะ เขาก็คิดว่าถ้าถึงห้องจะอาบน้ำอาบท่า เพราะวันนี้เดินทางมาเหนื่อยทั้งวัน พอไปถึงหน้าห้อง 215 ครับ เขาก็เอากุญแจที่ในมือ เสียบไปที่ลูกบิด ปรากฏว่าก็เปิดประตูเข้าไปปกติครับ ลักษณะภายในห้องนะครับ เปิดเข้าไปปุ๊บ ก็เจอเตียงปั๊บ ห้องอะทาสีชมพู ทาสีชมพูทั้งห้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพดาน ผนัง พื้นก็จะเป็นสีชมพูครับ แล้วมีกระจกติดอยู่รอบทิศทาง เปิดไปในห้องน้ำครับ ก็มีลักษณะเก่า ก๊อกอะค่อนข้างจะเป็นสนิมแล้วนะครับ โรงแรมนี้เป็นโรงแรมเก่าครับ สังเกตจากภายในห้อง ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ก็เก่าเลยทีเดียว เขาก็เช็คอุปกรณ์ทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นก๊อกน้ำ เครื่องทำน้ำอุ่น ตู้เย็น ทีวี ปรากฏว่าใช้ได้ปกติครับ เขาก็เลยตัดสินใจที่จะอาบน้ำ ในขณะที่เขาอาบน้ำอยู่นั้นนะครับ วันนี้เนื่องจากเดินทางมาทั้งวันอ่ะ เขาก็อาบน้ำสระผม ในขณะที่เขากำลังสระผมอยู่นั้นนะครับ แชมพูก็อยู่เต็มหัว เขาก็เปิดฝักบัวในห้องน้ำแล้วล้างแชมพูออกครับ เขาก็แปลกใจว่า ในขณะที่เขาล้างแชมพูอยู่นั้นน่ะ ทำไมแชมพู มันไม่หมดสักที เขาก็ล้างไปอยู่พักหนึ่งครับ ล้างเท่าไหร่ ยิ่งล้างฟองยิ่งออก เขาก็เลยเดินไปหน้ากระจกในห้องน้ำ แล้วก็ลืมตาดูว่าแชมพูมันมีมากขนาดไหนบนหัวเขา ในขณะที่เขามองไปในกระจกในห้องน้ำนะครับ ภาพที่อยู่ในกระจกก็คือ มันไม่ใช่ภาพของเขาครับ มันเป็นเงาลางๆ เหมือนเป็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่กำลังจ้องเขาผ่านกระจกครับ แต่ในขณะนั้นเขาก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่า เงาที่อยู่ในกระจกเป็นเงาของใครกันแน่ บางทีเขาก็คิดว่าอาจจะเป็นเงาของเขาเองครับ เพราะว่าในขณะที่เขาสระผมเขาหลับตาและลืมตา ตอนนั้นภาพที่เขาเห็นไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ครับ เขาก็ปลอบใจตัวเองว่าเฮ้ยไม่มีอะไรหรอก เป็นเงาของเรานี่แหละ เขาก็เลยตัดสินใจใช้ขันตักน้ำที่อยู่ในถังอะลาดบนหัว เพื่อเอาแชมพูที่บนหัวออกให้หมดครับ ในขณะนั้นนะครับ ขณะที่เขาอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยอะเขาก็เดินออกจากห้องน้ำมา เขาก็เห็นว่า ไม่ว่าจะเป็นทีวี พัดลม หรือว่าแอร์ในห้องอะเปิดหมดเลยนะครับ ตัวของเขาเองก็ยังนึกไม่ออกว่าในขณะที่เขาเข้ามา เขาได้เปิดอะไรไว้บ้าง เขาก็เลยไปปิดพัดลม แต่ก็ยังเปิดทีวีแล้วเปิดแอร์ไว้ครับ ซึ่งเหตุการณ์ที่เขาเจอทั้งหมดเนี่ยครับ เขาก็ยังไม่แปลกใจอะไร เขาก็คิดว่าที่นี่อาจจะเป็นโรงแรมเก่า ระบบไฟฟ้าอะไรต่างๆก็น่าจะขัดข้องบ้าง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เขาก็เปลี่ยนเสื้อผ้า ในขณะที่เขากำลังจะนอนนะครับ ตัวของเขาเองก็ไม่ลืมสวดมนต์ เขาก็สวดมนต์บทต่างๆ ตามที่เขาจำได้ แล้วก่อนนอนเขาก็ได้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางว่าอยู่ที่นี่ให้ปกปักรักษาเขา ให้นอนหลับฝันดี อย่าได้มีอะไรเกิดขึ้น ตอนนั้นเขาเริ่มสบายใจแล้วนะครับ ก็ไม่ได้คิดอะไรมากกับเรื่องราวที่เขาเจอเมื่อกี้ แต่ในขณะที่เขากำลังนอนอยู่นั้นนะครับ เขาก็ได้ปิดไฟในห้องทั้งหมด เหลือเพียงไฟหลอดเล็กๆ ที่เป็นโคมไฟที่ตั้งอยู่ที่ข้างเตียงครับ เขาเปิดไฟตรงนั้นไว้ เขาเอื้อมมือไปเปิดไฟไว้ หรี่ไฟนิดนึงครับ เพราะว่าจะเป็นหลอดสีส้มค่อนข้างสว่าง แต่ไฟดวงนี้มันสามารถหรี่แสงได้ครับ เขาก็เลยปรับแสงให้ลดลง เพื่อให้เขาจะได้นอนหลับสบาย ในขณะที่เขาหรี่ไฟลง แล้วเขาก็นอนอยู่นั้นนะครับ เขาบอกว่าเขายังไม่ทันได้หลับเลยครับ เหมือนพลิกตัวมานอนแค่นั้นนะครับ ดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมตัว แล้วเขาก็ได้ยินเสียงครับ มันเป็นเสียงของตู้เสื้อผ้า ที่ดังก็แก๊ก ก็แก๊กอยู่ภายในตู้ครับ มันเป็นเสียงราวกับว่า ในตู้เสื้อผ้าใบนั้นนะมีใครสักคนหนึ่งกำลังรูดไม้แขวนเสื้อที่อยู่ในตู้เสื้อผ้าดังไปมา ก็แก๊กก็แก๊ก ตอนนั้นเขาก็คิดว่าน่าจะเป็นหนูนั่นแหละ เพราะว่าโรงแรมเนี้ยมันเป็นโรงแรมเก่า เขาก็เลยไม่ได้สนใจแล้วเขาก็พยายามหลับครับ แต่ในหูของเขาอะมันไม่หลับ หูของเขาก็ยังได้ยินเสียงก็แก๊กก็แก๊กภายในตู้เสื้อผ้าครับ เขาก็เลยตัดสินใจลืมตาขึ้น เพื่อจะไปดูว่าในตู้เสื้อผ้าน่ะ มันมีอะไร แต่ในขณะที่เขาลืมตาขึ้นมานะครับ สิ่งที่เขาเห็นก็คือ ข้างเตียงของเขาอะมันมีผู้หญิงคนหนึ่งครับ ใส่ชุดสีขาวอะยืนมองมาหาเขา ผู้หญิงคนนั้นยืนทางขวามือของเขาครับ ผมอะยาวประบ่า ใบหน้าของผู้หญิงคนนั้น ขาว ซีด แต่ก็ไม่ได้แบบว่าดูน่ากลัวนะครับ เป็นลักษณะเหมือนเป็นผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาธรรมดาคนหนึ่งครับ ยืนจ้องมองเขา แต่แปลกว่าตัวของเขาเองอะไม่สามารถขยับตัวได้เลยครับ เขากับผู้หญิงคนนั้นอะเหมือนยืนจ้องตากันอยู่ แล้วผู้หญิงคนนั้นนะครับ ก็เดินมาทางปลายเตียง แล้วอ้อมมาอยู่เตียงทางฝั่งซ้ายมือของเขา แล้วผู้หญิงคนนั้นก็นั่งลงที่เก้าอี้ที่อยู่ข้างเตียงทางซ้ายมือครับ ผู้หญิงคนนั้นนั่งมองมาที่เขา เขาก็นอนอยู่บนเตียงครับ ตอนนั้นเขาคิดว่าในห้องเนี้ยมันมีแค่เขาคนเดียวนี่หว่า แล้วผู้หญิงคนนั้นน่ะเป็นใครกันแน่ ในขณะที่เขาคิดแบบนี้นะครับ ผู้หญิงคนนั้นก็หัวเราะครับ ผู้หญิงคนนั้นหัวเราะขึ้นมาฮ่าฮ่าฮ่า เสียงดัง มันอาจจะเป็นเสียงดังภายในหูของเขานะครับแต่เขาบอกกับผมว่าเสียงนั้นอ่ะมันดังมาก มันดังซะจนเขาขนลุกไปทั้งตัวเลยครับ แล้วเขาก็เริ่มรู้แล้วนะว่า สิ่งที่เขาเห็นน่ะ มันไม่ใช่คนแน่ๆครับ ตอนนั้นเขาไม่รู้จะทำยังไง เขาก็เลยตั้งสติครับ ตั้งสติได้เขาก็สวดมนต์ไม่ว่าจะเป็นบทพระรัตนตรัย อิติปิโส ก็ยังไม่หลุดครับ จนไปถึงเขาระลึกถึงว่ามีบทสวดหนึ่งครับ ที่เขาต้องสวด นั่นก็คือ เป็นบทสวดของคาถาองค์พระยายมนะครับ บทสวดนี้ขึ้นต้นด้วยปโตเมตังครับ เขาสวดมนต์บทนี้3 รอบ สุดท้ายมานะครับ ผู้หญิงคนที่เขาเห็นน่ะ ก็หายไป หายไปแบบไม่รู้ตัวเลยครับ ส่วนตัวของเขาเองอ่ะก็เริ่มได้สติ และลุกขึ้นมาทันทีครับ พอเขาได้สติครับ เขาก็รีบลุกขึ้นมา เก็บเสื้อผ้าเก็บกระเป๋า แล้วรีบออกจากห้องนี้ทันทีครับ คือตอนนั้นเขาไม่ได้สนใจหรอกนะครับว่า ออกไปจะเจออะไร ขอเพียงแค่ได้ออกจากห้องนี้ไปก็พอแล้วครับ เขาดูนาฬิกาตอนนั้นประมาณ 2:00 กว่าแล้วครับ เขาก็รีบเก็บเสื้อผ้า ออกจากห้องนี้ทันที แต่ในขณะที่เขาปิดประตูอยู่นั้นนะครับ เขาอยู่ข้างนอกห้องนั่นแหละ เขาก็ได้ยินเสียงภายในห้องนั่นน่ะ เป็นเสียงหัวเราะของผู้หญิงครับ ที่ดังออกมาจากในห้องอ่ะ ดังผ่านประตูหน้าห้อง ดังออกมาถึงนอกห้องเลยครับ เขาก็รีบไปที่เคาน์เตอร์ แล้วยื่นกุญแจห้องนี้ให้กับพนักงานทันที เขาไม่พูดอะไรเลยนะครับ ตัวของพนักงานเองเขาก็ไม่พูดหรือไม่ถามอะไรเลย เหมือนกับยิ้มแล้วรู้ว่าในห้องนี้เกิดอะไรขึ้น และทุกวันนี้นะครับ ตัวของคุณเอกเองอ่ะก็ไม่รู้ว่าห้องที่เขาไปพักเนี่ย มีประวัติ หรือเกิดเรื่องราวอะไรหรือเปล่า และถ้าใคร ที่เคยไปพักที่โรงแรมเก่าแห่งนี้ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ แล้วเจอเรื่องราวแปลกๆแบบนี้ ก็เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ใต้คลิปนี้ให้กับทุกคนได้อ่านกันด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เรื่องบางเรื่องอ่ะมันอาจจะดูแปลกๆ มันอาจจะดูว่าไม่เป็นเรื่องจริง แต่เรื่องแปลกๆ เรื่องที่เหลือเชื่อหลายๆเรื่องอ่ะ มันก็เคยเกิดขึ้นจริงๆบนโลกใบนี้แล้วนะครับ หากชอบเรื่องที่ผมเล่าช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ไปให้เพื่อนของคุณอ่ะได้ฟังกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ผมขอให้ทุกคน โชคดี สวัสดีครับ